Good morning ครับผม เย้ สวัสดีอีกวันหนึ่งที่ปูซานนะครับ ก็ตอนนี้เราออกจากที่โรงแรมของเราเวลา 11 โมงพอดี
ใช่
นี่ที่พักของเราอยู่ด้านหลังใกล้มาก
ซ้ายมือเป็นหาดข้างหลังเป็นโรงแรม
ใช่นะครับ วันนี้แผนของเราคือจะไปขึ้นรถเมล์นะครับ เพื่อที่จะไป
ปูซาน station
นั่ง KTX ไปโซลเนาะใกล้มากนะครับ
กับ ไปโซล
ไปนี่
ใช่ป้ายรถเมล์
ป้ายรถเมล์อยู่ไหน อยู่นี่ไงใกล้ๆนี่ <laughs> เนี่ยครับป้ายรถเมล์ ถึงแล้ว นี่ไงเราจะมารอเบอร์นี้นะครับ1003นี่แหละรถเมล์มาแล้วนะครับรถเมล์1003ของเรานะครับนี่ปะ ทีมันนี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่1003โอเค 안녕하세요 แต่
감사합니다. 카드를 한 장만 떼어 주십시오.
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเมล์มาแล้วนะครับผมนั่งข้างหน้าสุดเลยโชคดีมากไม่ใช่โชคดีหรอกคือ
มีคนลุกให้
มีคนลุกให้เห็นว่ากระเป๋าเราอ่ะใบใหญ่
ใบใหญ่
แล้วเพราะว่าข้างหน้ามันมีพื้นที่เหลือวางกระเป๋าไง
ใช่
เขาก็ลุกให้เรานั่งใจดีมากอ่ะ <laughs> สวัสดีครับเราก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับที่
ปูซาน station bus
ปูซาน bus station
นู่น มี bus ด้วยไหม
ไม่รู้ว่ามีไหมเขาเรียกว่าปูซาน
<laughs>
station นะครับ
ใช่
ตรงเวลามากมาถึงเที่ยงตรงเป๊ะเลย
เบ็ดเสร็จประมาณ1 ชั่วโมง
ใช่รถเมล์สะดวกนิ่มแล้วก็มีเลนรถเมล์โดยเฉพาะเนาะและเห็นเมืองอะไรแบบหลากหลายมากเลยนะครับผมเนี่ยรถเมล์ที่เรามาจอดเรียงกันเต็มเลย
ใช่
แล้วเนี่ยคือป้ายนะครับรถเมล์นะครับแล้วก็บัสที่เราจะไปตรงนู้นนะครับนู่น
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
train station
พูดผิดนะครับเมื่อกี้ train station นู่นฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนแล้วก็นั่งรถไฟไป โซลกันครับ ไป อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับข้ามถนน โอ้ย เย่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วสถานีปูซาน
ปูซาน station
station <laughs> ตรงนี้นี่เองนะครับผมลงจากรถเมล์ตรงนู้นมานะครับเดินข้ามถนนมาก็ถึงแล้วไปเดินเข้าไปดูข้างในกันนี่ โอเคตอนนี้เข้ามาปุ๊บเราก็นี่คือบรรยากาศข้างในสถานีนะครับ จะเห็นป้ายเนี่ย เห็นไหม KTX นะครับแล้วก็ SRT นะครับให้เลี้ยวซ้าย ก็เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะครับเพื่อจะไปขึ้นรถไฟ ก็หรือว่าถ้าใครมารถไฟฟ้าเนาะก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้นะครับปูซาน
ใช่
Metro Station
อืม
line 1นะครับ
ใช่โหเลย
ขึ้นตรงนี้เลยโผล่ด้านหน้าเลย
ใช่
ขึ้นมาปุ๊บก็เดินไปได้เลยนะ เนี่ยครับน่าจะตรงนี้นะทุกเนี่ยด้านขวาเนี่ยครับทุกคน เนี่ย KTX นั่นไงเห็นป้ายละ โอเคปะ แพลตฟอร์มเลี้ยวขวาขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้หาอยู่ว่าจะถามใครดี <laughs> เพื่อ confirm โอเค เราเช็คแล้วนะครับ ขึ้นที่จอก็คือเราขึ้นที่ KTX นี่ครับ 034 ไปที่โซล track number 8 นะครับ
ตรงเวลา
ตรงเวลามาก ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว ไวมากนึกว่าเราจะมาเผื่อ ตอนแรกว่าจะมาเดินเล่นนะครับเนี่ย ไม่ได้เดินเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวต้องหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้ มีร้านขนมมีอะไรก็มีร้านเยอะแยะเลยนะเดี๋ยว หาซื้ออะไรรองท้องก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวละ ดูซิว่ามีอะไรกินบ้างก็เป็นขนมนั่นแหละ 안녕하세요 ตอนนี้เรามีเวลาเดินอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดินสำรวจ ร้านต่างๆนะครับเผื่อจะเป็นตัวเลือกนะครับ นี่ระหว่างที่เรา รอขึ้นรถไฟนะครับ
ก็มีอย่างละสองสอง
สุดท้ายเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ ข้างนอกสถานีนิดนึง มาจบที่ต๊อกบกกี มาจบที่ต๊อกบกกีตัวนี้นะครับ
두 개에 4,000원, 요거는 두 개에 3,000원.
ก็กินแบบนี้กันเลย เขาเรียกอะไรนะ
เนี่ยโอเค
เรียบร้อย finish โอ้เรียบร้อย โอเค นะ เดี๋ยวเรามากินนะครับนี่ ยืนกิน
ขยะอยู่แล้ว
คล้ายๆลูกชิ้นยืนกินนั่นแหละ มา เรามาลองท้องก่อนนะครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นอีกรสคนละรสชาติเนาะเขามีน้ำซุปให้ เวลากินก็สั่งตัวนู้นแหละ แล้วก็ยืนกินนี้เลย โคตรเผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ด
เผ็ดมาก
น้ำซุป
มันโคตรเผ็ดเลย อันนี้รสอะไรวะเนี่ยรสต้มยำ
น้ำซุปอร่อย
รสเผ็ดแต่อร่อยนะ ชิมน้ำซุปด้วย
เห็นไหมไอ้ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนอร่อย
เออแต่น้ำซุปอร่อย
เข้าใจแล้วคนเกาหลีที่เขาชอบกินแล้วเขาก็ร้องแบบอย่างเงี้ย
ได้ ได้
มันรู้สึกอย่างนั้นจริง
ไม่อร่อยใช่ไหม
ๆทั้งเผ็ดทั้งร้อนอร่อยด้วย
ว้าย ว้าย ดูสิ คนมองเราเต็มเลย คนมองไปสองคนนี้มันกินน่าอร่อยจัง เรากินน้ำนี่กันเลยดีไหมก่อนขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยไหนมาละมาละมาละรอดูนะมาละมาละ โอ้ย ดูสิ ดูสิเขามากินตามเรา เห็นเรากินแบบน่าอร่อยเอาร้านนี้แหละ ตอนแรกที่เรามาไม่มีคนเลยนะครับร้านนี้ <laughs> ดูดิ ข้างหลังเราก็เป็นตรงที่ขาย ticket นะครับนู่น ticket อยู่ตรงนู้น นะครับ ข้างหลังเราคนก็เยอะเหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวต่อไปเราจะไป ซื้อขนมนะครับเตรียมขึ้นรถไฟละ สรุปแล้วเราก็ได้ขนมที่ร้านนี้นะครับ B&C นะครับผมนี่ร้านนี้นะครับ อร่อย เอาลองไปชิมดูนะครับมาเราได้แล้วหนึ่งอย่างเดี๋ยวไปเอากาแฟแล้วก็เอาขนมอีกร้านหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่แท็กเลยครับ ไป เราเดินออกมาจากสถานีแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่แทร็ก8นะครับ8เลี้ยวซ้าย อีก10 นาที นี่ไง โอ้นั่นไงมันจะเป็น ทางแบบเพียบเลยอะรถไฟนู่น8ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วเนี่ย ถึงแทร็ก8แล้วครับอ๋อเจอรถไฟแล้ว
รถคันไหน
เดี๋ยวนะครับสักครู่ รถคันที่1 12 AB
คันที่หนึ่งเหรอ
ใช่ ค่า15 1น่าจะนู่น1ข้างหน้า ค่า14ค่า13 SRT ไปตอนนี้ค่า10ต้องรีบหน่อย <laughs> รีบหน่อยนะครับทุกคน
นี่มัน first class นะ
<laughs> คา2เอ้า first class อ่ะถึงแล้วคา1โอ้โหหน้าสุดเลย โอเค ถึงแล้วครับขบวนหน้าสุดเลยอ่ะ12 AB ไปอันนี้ก็คือบรรยากาศรถไฟนะครับ 12 AB ไป ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ
บ่ายโมง 10 นาที
<laughs> ตรงเวลามาก เมื่อกี้วิ่งมาตอนเที่ยง57เฮ้ยไม่ใช่ตอนบ่ายโมง
ไม่ใช่
7 นาที
บ่ายโมง 7 นาที
ใช่วิ่งมา ดูตั๋วคันที่1นู่นเราไปลงซื้อคันที่16
อ่า
วิ่งปั๊บปั๊บปั๊บคันที่1อยู่หน้าสุดเลย
แต่คันที่สองสามสี่ห้าเป็น first class เราก็งงว่าเอ้ยเราอะจอง economy นะทำไมมันมาหมด first class ตรงนั้นวะวิ่งย้อนย้อนกลับมาก็เลยแบบ วิ่งมาจนสุดทางคันที่หนึ่งเป็นคันเดียวที่ไหว
นึกว่าจะให้ขึ้นหัวรถจักรตอนแรกนึกว่าจะมานั่งขบวนกับหัวรถจักรนะ
เออ เหงื่อแตกเลยอะ
รถไฟก็ออกแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นุ่มนิ่มดีเนาะ
อืม
เดินมาเนี่ยก็โอเคเข้ามานะครับเป็นตู้ดีมากนะครับผมก็คนนั่งไม่เยอะไม่เต็ม
ใช่ตอนเราซื้อจองตั๋วค่ะเราสามารถเลือกที่นั่งได้ว่าเราจะหันหน้าหรือหันหลังอย่างที่เรานั่งเนี่ยเราเลือกแบบนั่งหันหน้าไปทางหน้าขบวน
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับที่นั่งก็ มีปลั๊กให้ด้วยนะมีที่แขวนเนี่ยแขวน แขวนขนมแขวนอะไรก็ได้เนาะเราไปซื้อขนมมา <laughs> ซื้อขนมแล้วก็กาแฟมานี่ กาแฟ อันนี้เขาบอกถามเขาว่าอันนี้กับ coffee ไหมเขาบอก coffee อเมริกาโน่ ว่าอ่านไม่ออก แล้วก็มีขนมเนี่ยเพียบเลยนะครับ มีปลั๊ก USB ให้2ช่องปลั๊ก1อันนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ นะครับ มี ตัวนี้ให้ด้วย เป็นโต๊ะอย่างนี้เลย อันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้
วางแก้วมั้งไม่ให้มันเลื่อน
ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้
แล้วก็มีที่เหยียบเท้านะครับที่เหยียบเท้าเนี่ย
ที่วางขา
ที่วางขาสบายเลย นะครับอันนี้ผมสูง180เนาะ สูง180นี่ก็นั่งสบายนะ
เบาะปรับได้ไหมเนี่ย
มาดูซิเบาะปรับได้ไหม มาดูตัวเบาะก่อน เบาะมีปุ่ม ข้างหลังไม่มีคนสบายเลยนะครับกด
ข้างหลังไม่มีคน ข้างหลังไม่มีคน
อ้าว ไม่ลง
ของเต็มมันปรับอยู่แล้ว
อ้าว ไม่ลง มันกดไงวะ ไม่ลง กดเสร็จนี่ตั้งละถ้ากดปุ๊บมันก็
อ่า
โอเค นั่งสบาย ตั้งนอนวันนอกตั้งนานอะไร เนี่ยเป็นที่เสียบหูฟังด้วย
อืมอืม
อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ
ปรับขึ้นได้นะถ้าอยากจะนั่งใกล้ชิดกัน
ไม่ต้องนั่งใกล้ก็ได้ นะครับนานๆนานๆนานๆใกล้ก็ได้ <laughs> แล้วก็ที่วางกระเป๋ามีข้างบนนะครับข้างบนวางได้เอาไว้ที่ไหน
นู่นตรงระหว่างขบวนค่ะ
กระเป๋าไว้ใหญ่อยู่ตรงข้างหลังขบวนนะครับมันมีที่ช่องวางเนาะ
ไม่มีห้องน้ำ รถไฟมีห้องน้ำไม่ต้องกังวล
ใช่ห้องน้ำมีสบายๆนั่งอย่างนี้ไป2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนะครับ ดูวิวไม่มีนะครับ น่าจะเป็นอุโมงค์ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็นอุโมงค์
เพราะว่าภูมิประเทศของประเทศเกาหลีที่เราดูจากแผนที่นะครับมันจะเป็นภูเขาเยอะ นะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวห้องน้ำนะครับผมก็ให้ปวดก่อน ขอกินก่อน <laughs> ให้ปวดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูห้องน้ำนะครับ โอเคก็ถ้าใครจะมานั่งนะครับก็ แนะนำให้จองตั๋วนะครับ KTX ผ่านเว็บ ในเว็บจองได้จองง่ายมากนะครับ จองผ่าน trip.com ได้นะครับ
เลือกที่นั่งได้
ใช่เลือกที่นั่งได้นะครับก็จองผ่านแล้วก็จ่ายนั้นเลยจองง่ายมากนะครับโดยเฉพาะตอนจ่ายเงิน
แล้วก็ขึ้นมาไม่ต้องปริ้นตั๋วไม่ต้องอะไรเลยโชว์ไอ้ตัวที่เรา booking ที่เราจองในนั้นแหละ
ใช่
เอ้ยไม่ต้องโชว์ด้วยเขาไม่ตรวจ
ไม่ต้องโชว์ไม่ตรวจแต่รอดูก่อนว่าเขาจะตรวจไหม
เขาไม่ตรวจ
รอดูว่าเวลาพนักงานขึ้นมาแล้วเขาแบบ มาละ <laughs> รอดูว่าพนักงานขึ้นมาเขาจะถามหาตั๋วไหมนะครับมารอดูก่อน อันนี้ก็คือขนมของเรานะครับนี่ เห็นไหม เป็นขนมไส้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แบบนี้ นะครับ แล้วก็กาแฟนะครับแวะไปซื้อมาไม่ได้มาเมื่อกี้นะครับ เป็น black coffee นะครับเป็นกาแฟดำนะครับ ก็เข้มนะครับแต่ว่า มันจะมีกลิ่นเหมือน ซุปไก่อะ แปลกๆอะ
ก็ไม่อร่อย
เป็นกาแฟดำแต่ว่ามีกลิ่นเหมือนซุปไก่สกัดนิดนึงนิดนึงหรืออาจจะคิดเองไม่รู้นะ
มันเป็น cold brew นะ
อาจจะเป็นกลิ่นของเขาก็ได้
โอเค
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะอยู่มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของมัน
ดูดีขนาดขวดเขายังเขียน World Expo 2030 เลยอะ
โฆษณาล่วงหน้า 7 ปี เนี่ย อันนี้คือวิวข้างนะครับ
ว้าว
ว้าว เพิ่งจะเห็นแสงนะครับเนี่ยตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นวิวข้างทางรถไฟดูสิทุกคน <laughs> วิ่งเร็วอ่ะ
ว้าวสวนกันด้วย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เร็วมาก
สวนเร็วมากมองไม่เห็นเลยว่าเป็นขบวนอะไร ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับที่สถานีรถไฟ โซลนะครับ โอเคเราก็ เดินขึ้นมานะครับจากตรงนู้นนะครับนู่น ทางซ้ายนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคนเพียบเลย ตอนนี้เราก็ออกมาจาก อยู่ที่สถานีนะครับเราจะไปต่อที่ไหนลายหนึ่ง
ลายหนึ่งสีสายสีน้ำเงิน
ใช่
เพื่อที่จะไปลงที่ทงแดมุน
ครับส่วนแล้วทางไปลายหนึ่งก็นี่เดินตามเส้น นะครับเส้นข้างล่างนี่จะมีบอกนี่เห็นไหม ลายหนึ่งลายสี่นะครับ สีน้ำเงิน นี่บอกเลยเราก็ไปตามเส้น <laughs> ไปตามเส้นที่บอก โอเคมากเลยนะ
นี่ก็มีเนาะเนี่ย
ก็บอก แทบทุกอย่างอ่ะ
แต่ที่นี่อุ่นกว่าปูซานเนาะ
ใช่ออกมาแล้วสถานีนะครับออกมาจากสถานีแล้วอุ่นเลย ดีแล้วที่เก็บเสื้อกันหนาว <laughs> ดูแล้วการเดินทางในเกาหลีนี่ค่อนข้างจะง่ายเนาะ
ง่าย
เดินทางง่ายมีป้ายมีอะไรบอกชัดเจน
แต่ติดปัญหาแค่ตรงบันไดอะแหละ บันไดมันเยอะ
บันไดมันเยอะนิดหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน ลายหนึ่งลงตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราลงต่อไปข้างล่าง ลงมาข้างล่างแล้ว ไปนั่นไงลายหนึ่ง โอเค ไปตีดก่อน
เหลือ9920ไหม
1250เมื่อกี้
อ้าวทำไมเหลือไม่เท่ากันวะ
เราเจอทางลงแล้วเราลงทางซ้ายนะครับ เฮ้ยอันนี้มันห้ามลง
ลงได้เท่ากัน
ลงเท่ากันโอเคแล้วจะดูทำไมวะเนี่ย อันนั้นมันดังขึ้น โอ้เราลงมาถึงแล้วดูความวุ่นวายสิครับ โอ้เพียบเลยอ่ะไป เราต้องไปทางซ้าย City Hall เนี่ยต้องไปทางซ้าย โอเค ไปเราเตรียมขึ้น มีประวัติให้ดูด้วย subway line 1แต่ก่อนคงจะเป็นแบบนี้ เป็นแสดงว่าสถานีเก่านี่คือตัวนี้บริเวณเป็นแบบนี้แหละเขาไม่เปลี่ยน
รอรถตรงเนี้ยอะไรเงี้ย
ใช่เขาไม่เปลี่ยนเลยแล้วพวกพื้นพวกอะไรเงี้ยเขาทำใหม่หมด อนุรักษ์ไว้ แต่ก่อนเป็นเสาหินอ่อนกับพื้นแบบนี้เนาะ โอเคไป แล้วก็ออกจากตัวรถไฟมาแล้วนะครับไปออกหาทางออกที่4เนาะ
ใช่
นู่น <laughs> เขาบอก exit 4เดินออกไปนู่นนะตรงๆไปนู่นนะครับ เราออกมาจากสถานีแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเติมอันนี้ก่อน
เราต้องเตรียมเงินก่อน
มาเติมเงินก่อนนะครับที่ตู้เติมเงิน เติมการ์ดเนี่ย T-Money ตัวนี้นะครับ เติม ปึ้งวางบัตรที่ข้างล่าง เสร็จแล้วก็กดเงิน ปึ๊บ โอเค เจ๋ง ได้แล้วนี่ ก็ได้ ลองดูซิใบเสร็จเนี่ย เจ๋งเนี่ยเป็นเหลือ 19,000 ออกมาแล้วนะครับ exit 4 ทางลาดก็ไม่มีบันไดเลื่อนก็ไม่มี <laughs> ต้องแบกกระเป๋า โอ้ ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วนะครับกรุงโซล
EP ถัดไปจะเป็นการเดินตามหาที่พักรีวิวและ ไปดูการเช็คอินแบบที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ